อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า อาร์ สาม นะครับผมคันนี้ปีคศสองพันสิบหกแท้นะครับสีขาวมาพร้อมสติกเกอร์รอบคัน ท่อ Sc ลั่นๆเลยนะครับผม กันรอยถังมือคลัตช์มือเบรกครบนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แป๊บหนึ่งนะครับ สามหมื่นสองนะครับผม สติกเกอร์รอบคันนะครับริ้วรอยมีตามการใช้งานแล้วก็จะเป็นพวกคราบสีนะครับมันนานนะครับติดที่ติดสติกเกอร์นะครับ แต่ไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมลดูรวมๆสวยครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เดียวติดนะครับเครื่องแน่นมาก ลั่นๆเลยครับ ลั่นๆเลยครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับหน้าสิบแปดสะอาดนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ